นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีแถลงข่าวสถานการณ์โควิด -19 จังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยเพิ่ม 2 รายในอำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งเป็นผู้ที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันในจังหวัดอุบลราชธานีที่ตรวจพบก่อนหน้านั้นรวมจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รอบใหม่ 186 คนอยู่ในพื้นที่ 15 อำเภอซึ่งอำเภอที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคืออำเภอเมืองรองลงมาเป็นอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้เตรียมแผนจำกัดการเคลื่อนย้ายบุคคลหรือล็อกดาวน์พื้นที่บางอำเภอตำบลและหมู่บ้านด้วยการปิดสถานที่เสี่ยงต่อการชุมนุมการปิดกิจการชั่วคราวการห้ามคนเข้าออกพื้นที่โดยจะมีการจัดทำมาตรการที่ชัดเจนและประกาศเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปนอกจากนี้ยังได้เตรียมแผนกระจายวัคซีนป้องกันโควิด -19 แก่ประชาชน 1.4 ล้านคนหรือ 2.8 ล้านโดสอย่างทั่วถึงภายในสิ้นปี 2564 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนสำหรับการจัดงานประเพณียังคงอนุญาตให้จัดได้แต่ขอความร่วมมือให้เจ้าภาพปรับรูปแบบการจัดกิจกรรมให้มีความกระชับปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคตามที่กำหนดอย่างเคร่งครัดรักษาระยะห่างและลดจำนวนผู้ร่วมงานให้น้อยกว่า 50 คนซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดเตรียมปรับรูปแบบการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2564 ภายใต้ชื่องานแห่เทียนพรรษามรดกล้ำค่าเมืองดอกบัวในรูปแบบ New Normal เช่นเดียวกันโดยจะเพิ่มจำนวนวันแห่เทียนเป็น 3 วันลดจำนวนคนเข้าชมในแต่ละรอบและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดจังหวัดอุบลราชธานีจึงขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดต่อไปผู้ที่เดินทางมาจาก 18 จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดให้กักตัวที่บ้านเพื่อสังเกตอาการ 14 วันงดหรือหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะการเดินทางไปในพื้นที่ควบคุมงดการจัดกิจกรรมสังสรรค์และให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดด้วยการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำหรือแอลกอฮอล์รักษาระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมิและสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะและฮักอุบลเมื่อเข้าพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
บ่กล้าดอกบ่กล้า เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บายเข็มมาโดน